เบียดเข้าหาหมัดขวามียอดลาฟี่ยังไงครับหมัด 1-2 ครับ เด้งตีเข่าซ้ายครับตีเข่าขวา แข่งขวามาอัปเปอร์คัตไปครับดูครับจับขาแล้วต่อยหมัดและงัดศอกตามไปแข่งขวามาเจอศอกขวาของลาฟี่ครับบวกศอกคืนมาครับตะเภาแก้วแลกกันแล้วครับหมัดขวาของตะเภาแก้วงัดศอกของลาฟี่ครับ เบียดเข้าหา หมัดขวาตรงยิงไปครับหมัดซ้ายไปครับเตะหลุดเจอหมัดซ้ายของลาฟี่ครับกระโดดเข่าลอยแล้วศอกขวาตามไปครับแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างตะเภาแก้วสิงห์มาวินนะครับจะปะทะลาฟี่สิงห์ป่าตองครับชกกันในศึก ONE ลุมพินี 12 ครับเบียดเข้าหามาดูในยกที่1ครับหมัดขวาตรงยิงไปครับต่อยหมัดขวาแรกก็ล่วงเลยนะครับ ขวาตรงของตะเภาแก้วครับเบียดเข้าหากระแทกจับและสับขาไปครับลาฟี่หมัด 1-2 มา ขยับเข้าไปครับประจำวันศุกร์ที่ 7 เมษายนนะครับในพิกัดแบนตัมเวทครับหรือ 145 ปอนด์นะครับ แน่นอนครับพิกัดนี้ก็ราชาข้ามไม่ตายครับน้องโอของเรานะครับเป็นแชมเปี้ยนอยู่ครับหมัดขวาของลาฟี่และชากออก เบียดเข้าหาตะเภาแก้วหมัด 1 2 3 มาเป็นชุดครับต้องโผล่เข้ากอดก่อนครับลาฟี่ ปีนี้ก็วัย 31 ปีนะครับส่วนตะเภาแก้ว 20 ปีเท่านั้นครับเบียดเข้าหาหมัดขวามียอครับลาฟี่ยังไงครับหมัด 1-2 ครับ เด้งตีเข่าซ้ายครับตีเข่าขวา กรรมการก็แกะแยกก่อนครับ เป็นการ comeback กลับมานะครับของลาฟี่ครับในรอบ 3 ปีกว่าครับไฟสุดท้ายที่ชกเวทีลุมพินีนะครับก็แพ้คะแนนให้กับชูเจริญครับ แต่หลังจากนั้นก็มีเดินสายชก 3 ยกบ้างครับแล้วก็กลับไปที่ฝรั่งเศสนะครับเนื่องจากพิษโควิดครับ แต่ตอนนี้เขากลับมาแล้วหมัดขวา เอาในตีเข้าซ้ายตีเข้าขวาไปครับลาฟี่ ช่วงที่พีคสุดขีดนะครับไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้ครับ ฝรั่งเศสอันตรายนะครับน้ำหอมมรณะครับในช่วงปี 59 ถึงปี 62 นะครับปราบยอดมวยไทยดังๆมาเยอะครับชกกับมวยแถวหน้าหมัดขวามาครับ เข้าในเด้งตีเข่าขวาไปครับตีเข่าคืนมาครับลาฟี่ เป็นดีกรีแชมป์ลุมพินีนะครับรุ่น 147 ปอนด์ครับต่างชาติที่เป็นแชมป์ลุมพินี ถือว่าไม่ธรรมดานะครับต้องเป็นยอดนักชกจริงๆนะครับลงลำตัวแรกกับหมัดขวาหมัดขวาของตะเภาแก้วและเข่ามา เหน็บเข่ากันไปครับจังหวะนี้ ป้องกันได้ถึง 4 ครั้งนะครับสำหรับแชมป์ลุมพินีของลาฟี่ครับ และยังเคยน็อกมวยดีๆดังๆมาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตะขาน็อกธนนชัยราชานนท์ครับเตะขาน็อกก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีนะครับยอดมวยถ้วยพระราชทานนะครับเตะขาน็อกฉมวกทองพีเคแสนชัยนะครับ เคยชนะคะแนนอวตารตอหมอศรีครับยอดพนมรุ้งจิตเมืองนนท์นะครับ เคยผ่านมวยอย่างพวกแสงมณียอดเหล็กเพชรครับ ชูเจริญมาแล้วนะครับสำหรับลาฟี่คนนี้ครับ แน่นอนครับกระดูกการผ่านมวยนี่ลาฟี่ดีกว่านะครับถึงจะเป็นนักชกต่างชาติครับ ตะเภาแก้วช่วงหลังก็สดแรงขึ้นมานะครับมีชนะยอดเหล็กเพชรมาครับชนะพวกแสงมณีมาได้นะครับก็ขึ้นชั้นมาเจอครับ จังหวะนี้ยังไงครับลาฟี่ ช่วงที่พีคสุดขีดของลาฟี่นะครับก็อยู่ในช่วงปี 59 ปี 62 ครับก็ชนะมวยเกรด A ที่บอกมานะครับ ตีเข่ากันไปครับจังหวะนี้ แต่ตอนนี้ครับบุกหนักเหลือเกินนะครับตะเภาแก้วกรรมการก็ดันแกะแยกก่อนครับ เบียดเข้าหาครับงัดศอกไปครับลาฟี่หมดยกแรกครับ แข้งขวามาครับตะเภาแก้วลาฟี่อย่างไรครับ ขวาลาฟี่ต้องโผล่เข้ากอดครับเด้งตีเข่าขวาครับโดยไฟล่าสุดของลาฟี่นะครับเป็นการกลับมาขยับร่างกายครับในรายการมวย3ยกนะครับ LWC ครับชนะคะแนนนนทชัยนะครับจิตเมืองนนท์นะครับแข้งขวางลาฟี่ครับ ส่วนตะเภาแก้วไฟล่าสุดก็ชนะยอดเหล็กเพชรมาสวยงามครับงัดศอกไปครับ แต่มาเจอที่เวทีมวยแห่งนี้นะครับตะเภาแก้วนี่เป็นมวยเข่าครับ ต้องมาดูครับว่าจะปรับสไตล์ได้หรือไม่ครับ แข่งแรกกับหมัดครับถีบยานลาฟี่หมัด 1-2 ครับยังไงครับงัดศอกไปครับลาฟี่ ตีเข่าขวาครับแลกเข่ากันไปครับ กรรมการก็แกะแยกก่อนนะครับ ลาฟี่เป็นนักชกต่างชาติครับที่เข้าใจเกมการชกเวทีมาตรฐานมากนะครับมวย5ยกครับรู้ว่าต้องเร่งตอนไหนผ่อนตอนไหนครับต้องคุมเกมตอนไหนครับสำหรับลาฟี่คนนี้นะครับ อย่างไรครับ กรรมการก็แกะแยกก่อนครับ เบียดเข้าหาครับ แข้งขวามาอัปเปอร์คัตไปครับดูครับจับขาแล้วต่อยหมัดและงัดศอกตามไป ยัดซ้ายของลาฟี่ครับ อย่างไรครับกดคอไว้ครับ ตะเภาแก้วนี่ยังไม่เป็นดีกรีแชมป์เวทีมาตรฐานเลยนะครับแต่ว่าฝรั่งเศสคนนี้ครับเป็นดีกรีแชมป์ลุมพินีแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ WBC มวยไทยครับแชมป์แม็กมวยไทยนะครับแชมป์ WMC มวยไทยครับงัดศอกไปครับลาฟี่ นี่คว้ามาหมดนะครับแชมป์เวทีมวยระดับโลกครับ อย่างไรครับยัดเข่าไปครับลาฟี่แข้งขวามาเจอศอกขวาของลาฟี่ครับบวกศอกขึ้นมาครับตะเภาแก้วแลกกันแล้วครับหมัดขวาของตะเภาแก้วงัดศอกของลาฟี่ครับ เองทีค่าทีครับ ไม่มีใครยอมใครครับ อยู่ได้ก็อยู่นะครับอยู่ไม่ได้ก็ร่วงครับ กรรมการก็แกะแยกก่อนครับ เบียดเข้าหาหมัดล่างสลับบนครับของลาฟี่อย่างไรครับงัดศอกไปครับยกขาหลอกและงัดศอกนะครับ ก็อยู่ในการดูแลของคุณหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับสร้างชื่อมาจากตรงนั้นนะครับสำหรับลาฟี่ครับ อยู่ร่วมๆ7ปีกว่าครับตั้งแต่21ยัน28นะครับก่อนที่พิษโควิดจะมาครับเบียดเข้าหาลาฟี่ อย่างไรครับ ก็เป็นศิษย์สำนักเดียวนะครับกับยอดมวยปี54ครับเป็นเอกศิษย์หนุ่มน้อยนะครับ กรรมการก็แกะแยกก่อนครับ เบียดเข้าหาตะเภาแก้วขุนเข้าวัวชนลายนี้ครับหมัดซ้ายมาครับลาฟี่อัปเปอร์คัตและหมัดขวาตรงครับสวยครับหมัดขวางลาฟี่ครับแต่กดคอไว้ ดูครับวงในก็ไม่แพ้นะครับส่วนหมัดศอกแน่นอนครับลาฟี่คนนี้ดีอยู่แล้วครับ แต่จุดขายของตะเภาแก้วนี่คือวงในครับศอกของลาฟี่ครับ ยังไงครับยัดซ้ายไปลาฟี่ยัดเข่าขึ้นมาครับเหน็บเข่ากันไปครับ กรรมการก็แกะแยกก่อนครับ มีผู้ชี้ขาดเป็นสิบโทวัชรินทร์นะครับ กับการมวยยอดเยี่ยมครับก็หมดยกที่2ครับ ยกนี้ดูว่าเกมการชกของลาฟี่ก็ดีขึ้นมานะครับ เบียดเข้าหาครับมาดูกันต่อยกสุดท้ายครับ เบียดแล้วครับคุณเข้าวัวชนพยายามจะขวางหน้าครับ ขยับเข้าไปครับต่อยหมัดนะครับตะเภาแก้วแล้วโผล่เข้ากอดเหน็บเข้าเหน็บคืนมาครับลาฟี่แลกเข่ากันไปครับ ยัดเข่าขวาครับ ลาฟี่นี่เป็นต่างชาติที่ไม่แพ้วงในเลยนะครับ คนไทยไล่แขนยังไงขวางหน้ายังไงลาฟี่ทำได้เหมือนเด๊ะครับหมัดซ้ายครับผมเตะหลุดเจอหมัดซ้ายของลาฟี่ครับกระโดดเข่าลอยแล้วศอกขวาตามไปครับมาเป็นชุดครับแลกเข่ากันไปครับจังหวะนี้ กรรมการก็แกะแยกก่อนครับ ก็เป็นการเปิดตัวในเวทีวันลุมพินีทั้งคู่นะครับสำหรับนักชก2รายนี้ครับหมัดของลาฟี่ครับหมัดและศอกครับกับศอกซ้าย สับล่างไปครับลาฟี่ แขนขวามาเจอลูกลำตัวลาฟี่ครับ และขึ้นคอดูครับ ไล่แขนได้เหมือนคนไทยเลยนะครับสำหรับลาฟี่รายนี้ครับ กรรมการก็แกะแยกก่อนครับเบียดเข้าหาครับ ตะเภาแก้ว หลัดเอวครับ เจอเข่าของลาฟี่ครับแต่ลาฟี่นี่ขึ้นคอได้นะครับ หมัดขวาแลกกับแข้ง หมัดขวาของลาฟี่ หมัดลูกลำตัว ทั้งคู่เป็นมวยแบนตัมเวทที่รูปร่างดีมากนะครับสูงใหญ่ครับ175ครับ176ครับ เหน็บเข่ากันไปครับจังหวะนี้ กรรมการก็แกะแยกก่อนนะครับ เบียดเข้าหาลูกลำตัวของลาฟี่ครับ เข้าไหนยังไงครับตะเภาแก้วเหน็บเข่ามา เหน็บเข่าไปครับตะเภาแก้ว ตีเข่าซ้าย ชนแล้วครับขุนเข่าวัวชนมาทุกซ้ายของลาฟี่ครับ ตีเข่าขวาของตะเภาแก้ว ยังตีขวาไปครับลาฟี่ สำหรับลาฟี่นะครับเป็นอีกนักชกตัวอย่างครับนอกจากพรสวรรค์แล้วยังมีพรแสวงครับลงลำตัวของลาฟี่ครับ หัดมวยก็ตอน15แล้วนะครับงัดศอกไปหัดจากการดูวิดีโอด้วยซ้ำครับพอ17นี้ก็เริ่มขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับไปซ้อมที่ค่ายมวยครับ แต่หลังจากนั้น21ปีก็มาอยู่กับคุณหนุ่มน้อยนะครับที่ประเทศไทยครับ แล้วก็เป็นนักชกที่การฟิตซ้อมนี่เปียมากๆนะครับหมัดขวาของลาฟี่ครับ ดูครับ ความพยายามของแกนี่ถือว่าน่ากลัวมากนะครับนักชกแบบนี้ครับ เบียดเข้าหาตะเภาแก้วแข้งขวามาเจอหมัดขวาของลาฟี่ แข้งซ้ายหน้าของลาฟี่ครับ อย่างไรครับหมัดขวาเตะหลุดเจอหมัดนะครับ เข้าในครับตะเภาแก้ว ยัดซ้าย ที่รายการมวยแห่งนี้นะครับ ต้องรีบตีครับ ค้ำปุ๊บตีเลยนะครับจับปุ๊บตีเลยครับแข้งขวาครับแลกล้วงลำตัวลาฟี่ครับเบียดเข้าหาครับ สำหรับชาติฝรั่งเศสแล้วครับมียอดนักชกมากมายนะครับที่ เก่งๆในด้านมวยไทยครับก็หมดยกที่3ครับ แต่นี่คือภาพที่สวยงามนะครับมวยรุ่นน้องก็กับมวยรุ่นพี่ครับ ไม่มีปัญหาเป็นลาฟี่ที่ชนะคะแนนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ